มาครับ
คิมค่ะ คิมเบอร์รี่ค่ะ
เป็นยังไง <laughs> เป็นยังไง เจ็ดปียังไม่พอครับ
เออเจ็ดปีไม่พอ
อืม
เจ็ดปีสำหรับคิม ถือว่า ไม่นานแล้วก็ไม่เร็วค่ะ
เออ Morning
Morning Good morning รำคาญวะ พี่หมากจะทำสเต็กให้กินบ่อยมาก
ครับ
ค่ะซึ่งทำอร่อยมากด้วย
นึก คนนี้หลังๆก็เป็นซุปครับ เมื่อก่อนก็สปาเกตตี้
ก็เต็มสิบเลย
เฮ้ย
จริง
เราแอบให้เก้าจุดกว่าเมื่อกี้
ๆทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ถ้าสิบปุ๊บเดี๋ยวเปิดร้านเลย
<laughs> ถ้าให้คะแนนตัวเองก็ให้แปด
เออเขาให้เจ็ด เพราะเขาบอกว่าบางวันก็อร่อยบางวันก็ไม่อร่อย แต่ก็ต้องกินให้หมด
หมายถึงสเต็กใช่ไหม
เออ
อืม
ขับรถให้ดีนะไง
เออ
อืม
สู้ๆอ่ะ
ฮึบฮึบ ใกล้เสร็จแล้วนะเออประมาณนี้ประมาณนี้ใกล้เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเออ
ใช่ใกล้เสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วหรือว่า
เดี๋ยวก็เสร็จอ่าใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เออแค่นี้ครับ
กินอะไรดี
เออกินอะไรดีเนี่ยบ่อยสุดละ
ใช่
กินอะไรดีแล้วแต่บีเลย แล้วแต่บีเลยจองเลย
เออ
โอ
อื้ม
ตื้อเลยไม่รู้ละไม่รู้เลย
ปากห้อย
โอ้โห อันนี้ไม่รู้อ่ะ
มันสวยมากเลยเนาะ
ไม่มีเออ
ไม่มีเหรอเอ้า <laughs>
ไม่มีอ่ะ